สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมา test ระบบแล้วก็รีวิวการใช้งานนะครับของกล้องรุ่นนี้นะครับเป็น Canon นะครับ powershot G สิบห้า นะครับกล้องตัวนี้นะครับสภาพ body โดยรวมถือว่าสวยเลยนะครับ ผมตีให้ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ริ้วรอยน้อยมากนะครับ แทบจะไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ การทำงานก็เต็มระบบตัวเลนส์สวยใสนะครับ จอมองเห็นได้ชัดดีเลยนะครับ จะมีนะครับสายคล้องคอนะครับ ตรงรุ่นเลยนะครับ แล้วก็มีเป็นกระเป๋ากล้องนะครับนะครับ แล้วก็จะมีนะครับแบตเตอรี่นะครับ พร้อมกับ Memory Card ขนาดแปดจิกนะครับ ให้ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่แบตเตอรี่แล้วก็จะลอง test ให้ดูนะครับ ปิดฝาแบตล็อกได้แน่นสนิทดีนะครับ body นะครับเป็นกล้องถือว่าขนาดกลางๆนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้หนักมากนะครับ วัสดุนี้ก็แข็งแรงทนทานเลยทีเดียวนะครับ ไม่เหมือนจะไม่ใช่พลาสติกนะครับ จะเป็น แข็งกว่าพลาสติกขึ้นมาหน่อยนะครับนะครับ น่าจะเป็นคล้ายๆแบบอลูมิเนียมประมาณนี้นะครับนะครับ สวยเลยนะครับ เป็นสีดำนะครับ วิธีการเปิดกล้องก็คือกดตรงนี้นะครับ กล้องก็จะเปิดขึ้นมานะครับ ก็จะให้ตั้งค่าวันที่ ถ้าไม่ตั้งก็กดข้ามได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูที่การซูมเข้าซูมออกนะครับ ปกติดีนะครับ ไม่ติดขัดใดๆนะครับนะครับ ก็โหมดการถ่ายรูปนะครับ ก็โหมดแรกเลยนะครับ จะเป็นโหมดออโต้นะครับ สีเขียวนะครับ วิธีการกดถ่ายก็กดลงไปก่อนครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดย้ำลงไปนะครับ กล้องก็จะถ่ายให้นะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนโหมดก็หมุนเปลี่ยนด้านบนเลยนะครับ ก็จะมีโหมด P นะครับ ในโหมด P ก็จะสามารถเข้าไปเซตค่าต่างๆได้อีกนะครับ กดคำว่าเซตตรงกลางนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ก็จะมีพวกตั้งค่านะครับ เข้าสู่เฉดสีต่างๆนะครับ ก็จะมีโหมด Cloudy อยู่ในนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นโหมดที่นิยมเลยทีเดียวนะครับนะครับ โหมด Cloudy ก็คือจะเป็นโหมดก้อนเมฆตัวนี้นะครับ จะได้โทนภาพสีเหลืองๆอุ่นๆหน่อยนะครับนะครับ แล้วก็ถ้าเราเลื่อนลงมานะครับ ด้านด้านล่างอีกก็จะมีเฉดสีต่างๆอีกนะครับ รวมถึงการเข้าถึงเฉดสีโหมดฟิล์มนั่นเองนะครับ เป็นสีฟิล์มสไลด์นะครับ มีหลายเฉดสีให้เพื่อนๆเลือกใช้งานเลยนะครับนะครับ ประมาณนี้นะครับในโหมด P นะครับ ก็ถ้าจะไปโหมดถัดไปนะครับ ก็หมุนไปได้เลยครับ ก็จะมีโหมด ที วี โหมด เอ วี นะครับ โหมด M นะครับ ซี หนึ่ง ซี สอง ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูที่โหมด เอส ซี เอ็น นะครับ ใน เอส ซี เอ็น นี้นะครับก็สามารถเข้าไปเซตตั้งค่าได้นะครับ ก็จะเจอพวกโหมดถ่ายรูปบุคคลนะครับ ตัวนี้ก็จะถ่ายเป็นรูปบุคคล แล้วก็จะเป็นผิวเนียนบวกขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะมีพวกชัตเตอร์อัจฉริยะนะครับ ตามที่เขาเขียนบอกเลยนะครับ พวกถ่ายพลุไฟถ่ายหิมะนะครับ ในโหมดนี้นะครับ ถ้าเราจะถ่ายรูปบุคคลสวยๆก็แนะนำสองโหมดนี้เลยนะครับ สวยแน่นอนเลยนะครับ ส่วนถัดมาเดี๋ยวผมจะลองถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับ ก็จะหมุนไปที่โหมดถ่ายวิดีโอนะครับ แล้วก็กดถ่ายเหมือนถ่ายรูปธรรมดาเลยนะครับ กล้องก็จะบันทึกวิดีโอไว้ให้นะครับอ๋อถ้ากดถ่ายวิดีโอนะครับ ขออภัยนะครับ ให้กดที่ปุ่มสีแดงนี้นะครับ กล้องก็จะเริ่มอัดวิดีโอให้นะครับผม ในการอัดวิดีโอนะครับ ก็สามารถซูมเข้าซูมออกได้นะครับ ก็จะเป็นซูมแบบ smooth smooth ช้าๆเข้าไปเลยนะครับ นะครับ เมื่อเราถ่ายวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้กดกดที่ปุ่มสีแดงเหมือนเดิมนะครับ กล้องก็จะทำการบันทึกไว้ให้นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งไว้ที่โหมด auto ไว้ให้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูที่การเปิดแฟลชนะครับ ถ้าเราจะเปิดแฟลชนะครับ ก็ให้ดันตัวนี้นะครับ มาทางด้านขวามือนะครับ แฟลชก็จะเด้งขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่การใช้แฟลชกันเลยนะครับ กดเหมือนถ่ายรูปธรรมดาเลยนะครับ นะครับ ถ้าแสงพอแฟลชก็จะไม่ออกนะครับ ในโหมด auto นะครับ แต่ถ้าแสงไม่พอแฟลชถึงจะออกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้แฟลชให้ดูที่โหมด P แล้วกันนะครับ ก็จะถึงตั้งค่าเปิดแฟลชได้เยอะมากขึ้นนะครับ ให้เราทำการเปิดแฟลชขึ้นมาก่อนแบบนี้นะครับ แล้วค่อยมากดตั้งค่าตัวแฟลชตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปแฟลชนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะในโหมด P ก็จะมีการตั้งค่าเปิดปิดแฟลชที่เยอะมากขึ้นนะครับ ผมก็จะตั้งค่าที่เปิดแฟลชไว้ตลอดนะครับ รอสัญญาณสีส้มนี้หายไปนะครับ เป็นสีเทาแบบนี้ก็สามารถยิงแฟลชได้เลยนะครับ ชาร์จแฟลชได้ไวนะครับ แล้วก็แฟลชก็ติดปกตินะครับเพื่อนๆนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้แฟลชนะครับ ถ้าเราจะปิดแฟลชนะครับ ก็กดตัวนี้ลงเลยนะครับนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าบวกลบชดเชยแสงนะครับ สามารถตั้งตรงนี้หมุนเอาก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องมองครับ ตัวนี้จะเป็นการปรับระดับสายตาในช่องมองนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นเอาไว้ดูรูปภาพนะครับ สามารถเข้าไปดูรูปภาพที่เราถ่ายไปเมื่อกี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปถ่ายเพิ่มเติมมานะครับ แล้วก็จะแนบรูปภาพให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ากล้องรุ่นนี้นั้นได้รูปภาพประมาณไหนนะครับ แต่ถ้าอยากดูเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่ผมถ่ายนะครับ ก็สามารถนะครับ เข้าไปดูได้นะครับใน Instagram นะครับ โดยพิมพ์ชื่อกล้องรุ่นนี้เข้าไปได้เลยนะครับ มีหลายๆท่านได้รีวิวเอาไว้เลยนะครับ ส่วนถ้าเราจะกลับมาโหมดถ่ายรูปก็แตะที่ปุ่มลั่นชัตเตอร์เบาๆนะครับ ตอนนี้จะเป็นปุ่มเมนูนะครับ สามารถเข้าไปตั้งค่าต่างๆได้นะครับ รวมถึงการตั้งค่าวันที่เวลาภาษาก็อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ นะครับ ตอนนี้จะเป็นถ่าย macro นะครับ ตัวนี้จะเป็นพวก การตั้งค่า ไอ เอส โอ นะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ ก็ถ้าผมพูดขาดตกบกพร่องตรงไหนไปนะครับ พูดตรงไหนเร็วไปนะครับ ให้ข้อมูลไม่ชัดเจนนะครับ ก็ ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็สามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับใน YouTube หรือว่าใน Google นะครับ ก็จะมีหลายๆท่านได้รีวิวไว้นะครับสำหรับผมนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ